สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เล่นตอยางพาราครับ kobelco SK200-SM หรือว่า YN15 พี่น้อง ว้า นี่สั่งมาพิเศษ บุ้งกี๋ขุดตอยางครับ หรือว่าตอยูคา หรือว่าตอไม้ จะทำเป็นสองฟันนะ เฉาะเอาเลยพี่น้อง อย่างนี้จะง่ายครับนะ โอ้ เอา ฝนก็จะตกพี่น้อง ฟ้ามืดมัวดิน ครึ้มแล้วครับเนี่ย รอบทิศทางเลย พายุเข้า 21 ตันกับ 700 กิโลกรัมครับ น้ำหนักปฏิบัติการ อ๋อ เป็น SM นะพี่น้อง เอา ดินทรายสวย เขาเอาตอออก ตอยางพาราออก แต่ไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไรครับ จะปลูกยางครับนะ หรืออาจจะปลูกอ้อยครับ ตรงนี้ที่สวยมาก ปลูกอ้อยหรือว่าปลูกมัน ได้หมดครับ อย่างนี้ง่ายนะพี่น้อง วันหนึ่งน่าจะ วันหนึ่งนี่ 10 ไร่อยู่ไหมเนี่ย วันละ 10 ไร่ครับ ไม่แน่ใจซื้อมาจากไหนเนี่ย หรือว่าช่างกล้องทำ 21 ตันกับ 700 กิโลกรัม น้ำหนักปฏิบัติการสำหรับเจ้า kobelco SK200 รุ่น SM SM ก็จะลดเฟอร์นิเจอร์ไปห้าหกอย่างครับนะ เครื่องยนต์นั้นฮีโน่ครับ JO5E-TG 114 กิโลวัตต์ หรือว่า 114 kW คูณด้วย 1.341 ก็จะรีดม้าได้ 155 ตัวครับ พูดง่ายๆว่า 4 สูบ common rail หรือว่า 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ฮีโน่ Made in Japan ปั๊ม KPM คาวาซากิ K7V ครับ ไบเทค 80 ครับ โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 การ์ดข้างละตัว ว้า ดูแกดึงครับนะ ช.เจริญทรัพย์จัดให้ครับนะ ทอทหารนะ ก็ชาติ เจริญทรัพย์ก็ <laughs> รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ ตัวเดินแนปโก้พี่น้อง มีตัวเดินคายาบ้ากับแนปโก้ นี่เป็น SM ตัวนี้ค่าตัวถ้าเทียบกับมาร์ค 10 นะครับ ตัวท็อปก็จะ ตัวนี้ค่าตัวจะน้อยกว่าครับนะ ได้รับความนิยมมากสำหรับเจ้า SM นะครับ อยู่โซนละหานทรายจัดให้พี่น้องนะ ละหานทรายบุรีรัมย์ ชื่นชอบหรือว่าสนใจขุดตอยาง หรือว่าจะขุดสระ หรือว่าจะถมที่ ทีมงาน ช.เจริญทรัพย์ หรือว่าเสี่ยฟอร์ดจัดให้ครับนะ เอา นี่ปลวกนี่ เอ๊ะ จะครึ้มๆ นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่แน่ใจว่าไร่เท่าไหร่ครับ น่าจะงานเหมา งานเหมาก็หมายความว่า เหมากันทั้งหมดนะ น่าจะไม่ โอ้ น่าจะเป็นแสนกันนะ ไร่หนึ่งโซน โอ้ นะครับพี่น้องดูเอา เร็วครับนะ การขุดตอยูคาหรือว่าจะขุดตอไม้ยูคาลิปตัส แนะนำให้สร้างบุ้งกี๋หรือว่าใส่บุ้งกี๋อย่างนี้นะพี่น้อง สุดอีหลี สุดอีหลี ถ้าฝนตกมาก็จะวิ่งไปเอาร่มมาพี่น้อง สีมิ้นท์นะครับ จุดเด่นของ YN15 หรือว่า SM หรือว่าเจ้ามาร์ค 10 เนี่ย ก็จะเป็น คือทรงเหมือนกันนะน้อง ทรงเหมือนกัน คือถ้าเทียบกับรุ่น 8 นะครับ จะประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ สำหรับ SM นะครับ หรือว่า YN15 ถ้าเทียบกับรุ่น 8 แล้วก็เรื่องเสริมโคนนะ โคนบูม โคนอาร์มนะพี่น้อง อาร์มที่ติดกับ แล้วก็โคนบูมที่ติดกับเกลียวครับนะ จะเสริมเหล็กแข็งครับนะ ทำให้สึกช้านะครับ แล้วก็ทนแข็งแกร่งครับนะ บูมอาร์มก็จะเหล็กหนาปึก เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก เก๋งนิรภัยครับนะ ดูแลโดยอาริยะพี่น้อง อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย 32 สาขาทั่วประเทศครับ ตัวนี้แกะมาได้ เอาติดแขวน้องเอ้ย เอาเขย่าหน่อย นี่ถือว่าสายโหดนะสำหรับทอเจริญทรัพย์ครับ เป็นสาวกของ kobelco หรือว่าเรียกง่ายๆว่าสาวกโกเบครับ โอ้ หน้าฝนก็จะเอาออกง่าย ถ้าหน้าแล้งก็จะแข็งครับ ดินแข็ง นี่ดินอ่อน เอ๊ะ โซนนี้น่าจะปลูกทุเรียนได้เหมือนกันครับ มีต้นข่อยด้วยนะ ต้องดึงให้หมดนะครับ อย่าให้หลงเหลือ <laughs> ตามเก็บลำบาก ปั๊ม KPM คาวาซากิ K7V ครับ ถ้าเทียบรุ่น 8 ก็จะมีความแข็งแกร่งทนทานและก็ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าครับนะ อ่ะ ช่วงล่างก็ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ 3,000 ชั่วโมง ถือว่ายังหล่อเฟี้ยวอยู่ครับ ค่าตัวนี่ ค่าตัว 4 ล้านมีทอนครับสำหรับเจ้า SM อัตติโท เร็วครับเร็ว โอ้ เหล็กหนาปึกครับนะ เป็นไอ้เจ้าบุ้งกี๋นี่ บุ้งกี๋ก็จะ โซนบุรีรัมย์ก็ช่างกล้องก็สร้างได้พี่น้องนะ ซื้อเหล็กมาก็ทำให้ได้อยู่ เครื่องยนต์ 4 สูบ เป็นฮีโน่ครับนะ ถ้าเป็น 104 104 104 รุ่น 11 ก็จะเป็น 4JJ ครับนะ อีซูซุ จะดูหลอดไฟ หลอดไฟก็สว่างนะพี่น้อง เป็นหลอดไฟใหญ่ครับ แต่ไม่ใช่ LED นะ แล้วก็บั้นท้ายใหญ่ครับนะ ปฏิโท สุดอีหลีครับ สุดอีหลี เฮ้ย เสี่ยฟอร์ดขับเองครับนะ นักเลงพอ สายงัดจัดให้ ดูความแข็งแกร่งของเขาครับนะ เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีความเร็ว เร็วแรงอึดทนแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับนะ สีก็ดู สีมิ้นท์นี่ดูแล้วสบายตาครับนะ SM ก็จะไม่มีไฟท้ายเนาะ ดูง่ายๆ นะ ไฟท้ายจะไม่มีนะครับ คือลดมาหน่อยจะได้ครับ เราสังเกตง่ายๆ ครับนะ จะมีรูปโลก แล้วก็ไม่มีไฟท้าย แล้วก็ไม่มีไฟหลัง ก็เทียบเท่ากับมาร์ค 10 ก็ระบบเครื่องยนต์ปั๊มอะไรเหมือนกันหมดครับนะ เดี๋ยวแกจะไปเฉาะต้นข่อยนะครับนะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ kobelco นะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ก็ใกล้บ้านท่านดูได้ครับนะ ที่อริยะ อยู่บุรีรัมย์ก็ไปดูสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ โคราช อุบล ขอนแก่น อุดร โอ้ 32 สาขานี่ถือว่าเยอะนะ โดยเฉพาะ 104 ครับ โอ้ 104 นี่ได้รับความนิยมเยอะ เป็นรถคุณภาพอีกค่ายหนึ่งครับที่ค่าเสื่อมราคานั้นน้อยมากครับนะ อ่ะ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ที่ท่านใดจะซื้อรถก็ต้องศึกษาดีๆ ครับนะ ถ้าแข็งไม่พอว่ากันไป เพราะว่า <laughs> อย่าลืมครับนะ เป็นเช็คครับนะ เช็ค ส่งงวดเป็นเช็คนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าส่งเหมือนงวดมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ตามเคาน์เตอร์นี่ไม่ได้ครับนะ <laughs> นี่เช็คอย่างเดียวครับนะ มันก็ต้องคิดให้ดีครับนะ เพราะว่าทุกอาชีพมีความเสี่ยง แต่ว่ารถขุดก็ อย่างทีมงาน ท.เจริญทรัพย์นี่สุดยอดครับนะ kobelco สามคัน เออ มีครบเซตเลย เอ้า เออ แกไม่ควานเลยครับนะ แกเฉาะอย่างเดียวเลย จัดจ้านจริงๆ ครับ เอ้า เวลาหมด หมดเวลาครับ 12 นาที เดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ